โยมทุกท่านทุกคนเด้อที่เข้ามาเข้ามาแล้วก็ เคาะเคาะหน้าจอเนาะ มัน ไม่แจ้ง จะพาเดินดูบรรยากาศตรงนี้ บรรยากาศหน้าวัด เดี๋ยว มาดูกำแพงกันเนาะ พามาดูงานช่วงหัวค่ำวันนี้ อพอดีทางวัดกำลังทำกำแพงอยู่ กำแพงก็ เกือบ สองร้อยกว่าเมตรนะกำแพง <laughs> อ่าสองร้อยกว่าเมตรเดี๋ยวจะพาเดินเลาะดูเนาะ อันนี้เป็นทางเดิมเนาะทางเดิมของวัด ทางขึ้นไปข้างในนะทางขึ้นไปข้างใน อ่าสาธุเข้ามาแล้วก็เคาะด้วย <laughs> ไม่มีท่านผู้ชมเลย พามาดู รั้วรอบขอบชิด ถนนเลยเนาะ ดำเนินการมาได้เป็นเดือนแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วอยู่ในช่วงระหว่างการรอแผ่น รอแผ่น รอแผ่นมา มาตั้งแล้ว อ่าสาธุพีรพัฒน์ ทำไว้เนาะเพราะว่าจะได้ทำกุฏิอ่าอยู่โซนนี้เนาะ อยู่โซนด้านข้าง อ่าพอกำแพงเสร็จเราก็จะเริ่มขยับขยายลงมา อยู่โซนนี้กันเนาะ เพราะว่าโซนนี้เป็น ที่วัด วัดเราก็รวมๆแล้วก็เกือบห้าสิบไร่เลยนะ เกือบห้าสิบไร่เนาะ เขาทำกำแพง แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสวนยางเนาะ เนี่ยทางขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นทางเดิมเนาะ ทางขึ้นทางเดิม ผมคำม่วงโอ้ อันนี้อันนี้อยู่บ้านคำม่วงเนาะ อันนี้อยู่บ้านคำม่วง ตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์วัดป่าอ่างเสือนอน นี่กำแพง ยาวเลยเนาะ โอ้ใช้งบประมาณ แล้วเราสี่แสนห้าแสนนี่แหละเนาะ ก็ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนาะสี่แสนห้าแสน ศาลาเสร็จเราก็มาทำกำแพงต่อเลย <laughs> ไม่พักกันเลยเนาะ ท่านใดอยากร่วมบุญก็สามารถยังร่วมบุญได้นะ ร่วมเท่าไหร่ก็ได้นะ สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ แต่ถ้าจะเป็นเจ้าภาพเป็นช่องเลยก็ช่องละห้าพันนะ ห้าพันบาทนี่รวมทั้งค่าช่างแล้วก็อุปกรณ์เนาะ ตอนนี้อยู่ในการ อ่าอยู่ในช่วงรอแผ่น รอแผ่น รอแผ่นปูนมาตั้ง มามันจะมีล็อก เป็นเสาตัวตัวไอ เสาตัวไอ ด้านหน้าก็ทำนะ ด้านข้างด้านหน้าจะทำรอบเลย เดี๋ยวต้องดูงบประมาณอีกที ต้องดูงบเทวดาก่อน <laughs> งบเทวดา เทวดาใจบุญมาร่วมก่อน <laughs> อ่านี่ก็เป็นภูเขาเนาะ ภูเขา นี่ก็ยาวจนสุดนู่นสุดลูกหูลูกตาเลย กำแพงเนาะที่วัด เนี่ยก็คือ เขต เขตวัดมันจะสุดตรงนี้ นี่ปกติที่ดินวัดเนี่ยมันจะติดสวนยางพอดีอันนี้ก็คือแบ่งแบ่งให้เขาทำทางไปเนาะ เขาตัดเอาช่วงนี้ทำทางปกติแถวนี้จะเป็น เป็นที่ที่อยู่ในโฉนดหมดเลย ถ้าตัดออกไปแล้วเป็นไร่เลยนะ ทางทางสัญจรเนี่ย ปกตินู่น เขตเขตจริงๆมันจะติดสวนยาง แต่อันนี้เจาะเป็นทางไป ก็ให้เขาใช้ประโยชน์ด้วยกันเนาะ ก็หยิบ ขยับเขตมาตรงนี้เนาะ แต่ที่จริงในใบมันติดสวนยาง นะ เราก็ถือว่าให้ส่วนกลางไปเลย ส่วนนี้ ที่เป็นถนน แล้วมาดูด้านหน้าเนาะ ดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าวัดก็จะมองเห็นหมู่บ้านเนาะ มองเห็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้จะเป็นอยู่หุบเขาเนาะ อยู่หุบเขา นี่ด้านหน้าวัด ทางขึ้นเนาะ ขึ้นก็จะประมาณนี้ ตอนนี้กำลังให้ช่าง เทคานกำแพงอยู่เนาะ กำแพงด้านหน้าก็ รวมๆแล้วก็น่าจะเป็นสองร้อย สองร้อยกว่าเมตร กำแพง ตรงนี้เราก็จะได้จัด จัดสวนใหม่เนาะ ด้านหน้าวัด เอาดินมาเข้าแล้วก็ จัดสวนใหม่เนาะ หาอะไรมา ว่าจะ ว่าจะพากันมาปั้น ปั้นเป็นหินเนาะ มันเป็นลานหิน อยู่ด้านหน้าแล้วก็เอาต้นไม้ต้นอะไรมา มาปลูก มาปลูกไว้ อืม อืม ภูเขาก็เริ่มแห้งแล้วเนาะมองขึ้นไป เป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว <laughs> เข้าฤดูหน้าแล้งแล้ว อ่าเดี๋ยวจะพาเดิน เลาะไป
ย้ายดอกรถเซ็นนะว่าเซ็นต้องย้าย ละ ใกล้เซ็นไลฟ์ครับเซ็นเดี๋ยวพอเห็น
มันก็จะสองขอบฝั่งเนาะ ก็จะได้ทำประตู ประตูปิดเปิดเหมือนเหมือนกันเนาะทางนี้ก็จะเป็นประตูปิดเปิด นี่ก็มีฝั่ง นี่ <coughs> ฝั่งนี้ก็มีนะแต่ว่ามันจะรกหญ้ารกหน่อย ครับ อันนี้คือด้านหน้าด้านหน้าวัดเนาะ มองออกมาก็จะเห็นภูเขา ผมกัปตันเองโอ้น้องกัปตันบ่ หรือ กัปตัน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน น้องสระนี่นี่นี่ตัว มันแห้งแล้ว น้ำไม่เก็บกักเลย นี่ก็ศาลา ศาลา โอ้ดอกไม้ ดอกไม้ดอกดาวเรืองอย่างสวยเลย เฮ้ยไอ้นันทิมาแต่ไหนไอ้นันทิ นี่สวนผัก บักฮุงบักฮุง ผักชี ผักชีปลูก ก็พอได้กินอยู่เนาะ พอได้ฉันอยู่ นะเพิ่นพากันปลูก ก็มีปลูกใส่คุก็มี มีหอม มีมะเขีย <laughs> มะเขีย นี่คือใจเสืองามเหรอหมอนี่ โอ้มะอึมะอึ มะอึใหญ่ นี่มะอึ ฟักทองเนาะ ภาษาอีสานเขาเรียกมะอึ ออกหมากแล้ว พืชผักสวนครัว มันจะปลูกกินเองเนี่ยอยู่วัดลามไปละ ปลูก พอ ลดต้นทุนในการซื้อกับข้าวอาหารเนาะ <coughs> ตรงไหนปลูกได้ไม่ชีก็พากันปลูก ลดต้นทุนแต่ละเดือนเนี่ยมันจะใช้งบเยอะอยู่เนาะ อ่าซื้อกับข้าว ค่าน้ำค่าอาหาร ใช้งบประมาณเยอะหลาย ทั้งค่าก่อสร้างทั้งค่า อาหารค่าน้ำนี่ก็รวมๆแล้วก็เดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นนะ ยังไม่รวมค่าก่อสร้างเลย <laughs> ต้อง ใช้จ่ายเยอะได้อยู่วัดคนเยอะ แต่ก็ไม่มีปัญหา ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึก อะไรเลยเนาะเพราะว่ามัน ถ้าเราอยู่กับคุณงามความดีอยู่กับศีลธรรมนะ ศีลธรรมนั่นแหละจะทำให้เราไม่อดอยาก <laughs> ถ้าเราอยู่กับศีลธรรมจริงๆ หลวงพ่อชาท่านว่ากินศีลนี่แหละเนาะ <laughs> กินศีล ขึ้นมาแล้วข้างบน กลางคืนมาแม่ชีก็จะพากันมาเดินจงกรมอยู่ที่นี่นี่ เป็นทางจงกรมแม่ชีเด้ พากันมาเดินจงกรม อยู่หลังเมรุ กลางคืนมาก็จะ <coughs> สงัดดีแล้วก็มันมันมันได้ คุ้นเคยกับ ที่ฝังศพที่เผาศพด้วยนี่เป็นทางจงกรมแม่ชีหมด แยกย้ายกันทำความเพียรเนาะกลางคืนมา แห้งแล้วอยู่วัดเริ่มใบไม้เริ่มร่วงแล้ว มันมันอยู่กึ่งกึ่งภูเขาเนาะ ถ้าเป็นอีสานเขาก็เรียกว่าโคก อยู่ที่สูงมันก็เลยน้ำ ใต้ดินมันไม่ค่อยมีมันก็เลย ทำให้ ทำให้ พอเข้าฤดูแล้งเข้าฤดูหนาวนี่ ก็จะทำให้ใบไม้ร่วงละ ก็จะใบไม้จะออกอีกทีก็นู่นแหละ เดือนมีนา เมษาพฤษภานั่นแหละแล้วแต่ว่าฝนจะมาเร็วหรือช้า ถ้าฝนมาเร็วหน่อยก็ประมาณเมษาก็เริ่ม ออกใบอีกแล้ว ส่วนรบกับใบไม้นะช่วงนี้ กวาดใบมงใบไม้แล้วกวาดจนกล้ามขึ้น แล้วหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวแต่คนดินมืออื่นครับอาจารย์ อาจารย์ลูกพัก
รู้สึกว่าจะร่มรื่นอยู่ทั้งวัน เย็นเย็นเย็นรับลม เตรียมอาสนะ เจริญ สมาธิภาวนาเนาะทำวัด ทำวัดสวดมนต์ นี่ยังบักอันนี้ ก็จะจัดอาสนะ บ่ายสองก็ บ่ายสองก็พากันมาทำความสะอาด ศาลาเนาะ ทำความสะอาดศาลาจัดอาสนะ ก็มีโยม ไม่รู้กี่ท่านทั้งหมดนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ ห้าเนาะ แม่ชี แม่ขาว สิบห้าสิบห้าท่านเนาะพระแปด พระแปด อาตมาต้องต้องมานับอาสนะเอา ก็มีสิบห้าท่าน แล้วก็พระอีกประมาณพระนี่แปด แปดรูป จะบวชใหม่ จะบวชใหม่วันที่สิบห้าอีกหนึ่งเนาะก็จะเป็นเก้ารูป พระ แม่ชี ก็ไม่ ไม่ได้ค่อยไลฟ์เนาะ <laughs> มานานๆมาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ มีแต่ทำงานเนาะ มีแต่ทำงานอะไร ไอ้เสือ ไอ้เสือ ไปแม่บอกนันทีมาแล้วนันทีมาแล้ว แล่นแล่น แล่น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  ระหว่างแมวกับหมาเจอกัน <laughs> หมากลัว <laughs> ไม่กล้า อย่าไปเฮ็ดน้องเด้ อยู่นำกัน อ่าอยู่นำกันนะ วันนี้ก็ ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ หาอัปเดตมาให้ดูบรรยากาศ